I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest. I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that work the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started. Yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4DX Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับหยานใน skin ของ Tanjiro กันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นหยานป่านะครับผม ก็บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย ผมโดนกดหนักมากนะครับ ช่วงต้นเกม แต่ว่าตอนช่วงท้ายเนี่ย ผมสามารถที่จะเก็บศัตรูได้หมดแล้วก็พลิกไฟต์มาชนะได้นะครับผม โอเค จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม โอเค เปิดเกมมาก็อัพเป็นท่าหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บ stack สีฟ้าไว้ จะได้ฟาร์มได้ไวๆนะครับผม เราก็เริ่มเป็น buff ฟ้านะครับ เพราะว่าหยานเนี่ยก็ใช้ mana ค่อนข้างเยอะครับในช่วงต้นเกม ข้างบนเหมือนจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ แต่เหมือนโอเมนก็ไล่ฟอร์เรนไปได้ โอ้แต่ว่าโอเมนเล่นลึกเกินไปครับช็อตนี้ โอ้โห แล้วตรงนี้ผมโดนเวทอีกแล้วครับผม อ้อยมาเวทหมดป่าเลยครับ พวกเขาเหมือนจะมาช่วยนะครับ ผมก็พยายาม skill แล้วก็ไล่เขาไปนะครับผม ไล่เขากลับบ้านมาให้หมด ตอนนี้ผมไหลมารอเลี้ยวเพื่อมาเก็บไปได้ครับ เมจเขาตายนะครับ ผมตัดสินใจที่จะเข้าป่าเขาเลยนะครับผม โหแล้วอ้อยโหนมาช็อตนี้ ผมยังลำอยู่ครับผม อ้อยก็โหนไม่ไปนะครับผม เล่นรัวๆฟอร์เรนเข้ามาแต่ต้องออกไปก่อนครับ เอาเราเข้ามาช็อตนี้ ผมเวล4นะครับ แล้วก็กด ulti กะจะเข้าครับช็อตนี้ โหแต่โดนปาดทีเดียวตายเลย โอเค เราก็เกิดมาใหม่นะครับคือช่วงต้นเกม skill เรา cooldown ค่อนข้างนานด้วยครับ เวลาเรา trade สู้กับศัตรูเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่ครับ โอเค แล้วผมตัดสินใจที่จะเปิด Dark Slayer เลยครับตอนนี้ เพราะว่าอ้อยเนี่ยก็เอามังกรไปแล้ว โอเคแล้วเหมือนจะมาแท็กกลางนิดหน่อยนะครับผม แต่เขาน่าจะเข้าวับแดงเรานะครับผมเพราะว่า เวลาไปอยู่ที่ฝั่งเขานะครับผมเปิดตีเลย หาเล่นโหไม่ไหวครับผมเยอะเกินไปเขามา4อะครับผม เราเก็บ Dark Slayer อยู่นะครับเลยมาไม่ทัน คือถ้าเราโดนเวทเนี่ยอย่าให้เวลาไปอยู่ที่ฝั่งเขานะครับเขาจะรู้เวลาแล้วก็จะมาเวทกันต่อเรื่อยๆ เราก็จะโดนเวทเรื่อยๆนะครับ เราควรจะไปเก็บป่าตัวที่เราเวทก่อนนะครับผม ถ้าเราไม่ติด ที่จะ gank หรือที่จะเก็บ object นะครับ แต่เมื่อกี้ผมติดเก็บ object อยู่ครับช็อตนี้ฟอร์เรนแหลมมา ผมพยายามบอกให้เพื่อนเล่นครับเหมือนจะเล่นได้นะครับช็อตนี้ แล้วฟอร์เรนโดนจับไปครับจังหวะนี้ผมใส่เลยระบำคังุระ เรียบร้อยครับฟอร์เรนตายไป อ้อยจะมาซ้อนแต่ก็ไม่ทันนะครับผม ปาดอ้อยไปหนึ่งทียังไงมาดิ โหนั้นตีออกไปครับอย่างแรงเราไม่มีอันตีด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ โอเคแล้วก็ตัดมาที่ หน้าบัฟหน้าบ้านเลยนะครับผม อ้อยเหมือนจะเล่นด้านล่างนะครับ ด้านล่าง3ตัวนะครับผม ผมพยายามหาเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าต้องโฟกัสการเก็บเลเวลของเราด้วยครับ อ้อยจังหวะนี้อ้าวอยู่คนเดียวเพื่อนตายไปครับผม เมย์เขาตายนะครับลำใส่เลย ตายไป เขาน่าจะ ulti ไปล้วงเอลสูในช่วงแรกแล้วนะครับผมเลยหนีเราไม่ได้ ช็อตนี้ป้อมกลางน่าจะฟรีนะครับโหแต่ว่าไอโอมากันอยู่ ต้องถอยก่อนครับฟอร์เรนก็มากันด้วย ผมช็อตนี้เหมือนจะเล่นจะเอาไวโอนะครับผมเล็งอยู่ แต่เราไม่มี ulti นะครับ เราก็ต้องกลับมาฟาร์มก่อน ถ้าเราตายเนี่ยอาจจะโดนเวทอีก ไวโอแหลมมาครับช็อตนี้ ผมเปิดตีเลยครับ ไล่ให้สุดจังหวะนี้ โดนฟอร์เรนปาดอกแล้วก็ตายไปครับผม ไม่ไหว ของเรายังน้อยแล้วก็เลเวลเรายังน้อยนะครับ มันเล่นไม่ได้จริงๆครับหยานช่วงแรก เล่นยากมาก เราก็โฟกัส การฟาร์มก่อนนะครับตอนนี้เพราะเราตายไปนะครับผม แต่ผมตัดสินใจเปิดมังกรครับ แต่ว่าฟอร์เรนเขาอยู่นะครับผม ต้องออกนะครับช็อตนี้ ถ้าเขาเห็นเราตี object เนี่ย เราต้องออกนะครับ อย่าไปฝืนเอา ฤดูการเงินผมแย่มากครับตอนนี้ เพราะว่า ผมโดนช่วงต้นเกมค่อนข้างหนักครับ แล้วก็เวทแล้วก็ไปตายด้วย อ้อยแหลมมาช็อตนี้ยังไง ยังไม่เล่นนะครับ ตั้งใจฟาร์มเคลียร์ creep ก่อน เขาพยายามเวทรับผมครับ ผมมันตีไล่เลย มาดิ ปาดจังหวะนี้ มาหลอดมาเติมนะครับผม ผมสไลด์ไป อ้อยตายไปครับผม เพื่อนเก็บไปได้ เรากลับมาฟาร์มต่อนะครับ มาหลอดปาดแรงนะครับ เราโดน 2-3 ทีก็ตายแล้วครับ มาหลอด เดินไม่ออกเลยครับผม รอเลี้ยวเปิด ulti จะล้ำในป้อมนะครับ แต่ว่าเพื่อนเราอยู่เยอะมากครับตอนนี้ ทีมเราเสียล้างนะครับ เมื่อกี้นี้เห็นอยู่ เพื่อนก็กลับบ้านด้วย ต้องถอยนะครับ โอเค แล้วเข้าสู่ช่วง 8 นาทีแล้วครับผม เราก็เสียเปรียบมากๆเลยนะครับ แต่เราก็ต้องหาจังหวะแล้วก็ช่องทางในการฟาร์มเงินนะครับผม ช็อตนี้ผมเปิด ulti จะเล่นกับฟอร์เรน ฟอร์เรนยังไง เพื่อนเรามาเติมเต็มเลยครับผม น่าจะไม่รอดครับฟอร์เรน และไม่รอดครับผมเก็บ kill ไปได้ ตอนนี้การเงินเราก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับผม เริ่มฟื้นเริ่มได้พื้นที่ในการฟาร์ม ตรงนี้ผมก็จะกลับบ้านไปเคลียร์ buff blue ต่อนะครับผม ว่า buff ฟ้าก็ขึ้นด้านบน เราก็ต้องมาเคลียร์ก่อน เหมือนเพื่อนจะเล่นกันอยู่หน้ามังกรนะครับผม และเอลสุเหมือนจะลาดมังกรมาได้ครับ ช็อตนี้สวยเลย อ้อยมาครับจังหวะนี้ หมายเพื่อนถอยก่อนนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเจ็บ3เลยนะครับ เราก็ต้อง save ไปด้วย เผื่อเขาโถมมาในป่านะครับผม เหมือนเขาจะอยู่ที่ หน้า ด้ามังกรตรงกลางนะครับ ช็อตนี้ Dark Slayer ดันมานะครับผม ต้องรอเคลียร์ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเล่นอะไร รอช่วยเพื่อนเคลียร์ก่อน หยานเกมตามก็เป็นอะไรที่เล่นค่อนข้างลำบากครับผม ตัวมันต้องใช้ของเยอะแล้วก็ใช้เลเวลอยู่แล้วด้วย ต้องค่อยเล่นไปครับ เหมือนเพื่อนจะบวกกันตรงกลางครับช็อตนี้ ผมเลือกที่จะมาเคลียร์ด้านบนนะครับ เพราะว่า creep เราก็เริ่มที่จะตกแล้วนะครับผม เพื่อนเหมือนจะอยากได้ป้อมกลางครับผม แต่อ้อยก็อยู่ด้านบน แล้วเพื่อนก็เก็บมาหลอดไปได้ครับช็อตนี้ เราก็น่าจะโซนเอาป้อมกลางนะครับ ผมก็ต้องมาเก็บ blue ก่อนนะครับผม ค่อนข้างสำคัญครับ เวลาลำจะได้เล่นง่ายๆ อ้อยช็อตนี้ยังไง ผมไล่สุดเลยจังหวะนี้ โหนแต่หนีไปได้ครับ อ้อยหนีง่ายมากครับ พอโหนแป๊บเดียวก็ไปไกลแล้วครับผม เพื่อไหลที่ป้อม2ต่อเลยนะครับผม ช็อตนี้เราก็ทำ wave ต่อเลยครับ แล้วอ้อยก็ไปตายตรงกลางอีกนะครับผม เหมือนจะไปล้วงเอลสุแต่ว่าเพื่อนเราอยู่เยอะมาก ช็อตนี้ผมก็ยืนรอ ulti แล้วก็ ดูเขาครับว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน แล้วก็เหมือนจะอยู่ตรงกลางกันนะครับ ผมก็เลือกที่จะมาตีป้อมนะครับ แต่ด้านล่าง creep ก็ดันเหมือนกันนะครับผม ช็อตนี้โอเมนก็ไปด้านล่างนะครับผม เพื่อนเนี่ยก็ต้องโซนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า Dark Slayer กำลังจะเกิดนะครับผม ลูเมียโดนยัดครับจังหวะนี้ น่าจะตายไปครับลูเมีย และช็อตนี้ครับ ผมตัดสินใจที่จะเล่นเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเล่นได้ไหมช็อตนี้ ผมไหลรัวๆจังหวะนี้ ปาดระบำคังุระไป มาดิ ทุบไปหนึ่งทีไม่โดนครับผม ถอยออกจังหวะหนึ่งแล้วเข้ามาทุบอีกหนึ่งที ยังไงฟอร์เรนมาด้านหลังนะครับผม อ้อยอยู่ด้านหน้า ผมเลือกที่จะกด item ใหม่นะครับ แล้วก็ ทุบอีกหนึ่งที ปาดหลบ skill อ้อยไปแล้ว ulti สวนอีกหนึ่งที ทุบอีกหนึ่งที ยังไง ไล่ต่อ เรียบร้อยครับผม ตายหมดทีม แต่เพื่อนก็ทำ wave ไว้ให้นะครับ ด้านล่างได้สวยมากนะครับผม ถือว่าผมตัดสินใจได้ดีครับ สามารถเก็บศัตรูได้หมด และช็อตนี้ก็น่าจะปิดเกมไปโดยไม่ยากครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หยานป่า เวลามี item เนี่ยแบกได้แน่นอนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
I've been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history. And people won't admit to me, they don't want a victory.